ก็ว่าเออแล้วมันอย่างนี้เออไงโอ้ไอ้ยะปุ๊ด เป็นหู
สองแปดสี่เนาะบ้านที่เนาะ
แล้วแล้วป้า ป้าเออแล้วแล้วก็อืมจะได้ก็
แหม
ฮื้อสืบ
โอ้เนี่ยเป็นหูโกโวเนี่ย แต่หลังคาบ้านกับหัวมันเนี่ยป้ากำลังให้เขาย้าย <laughs> มาว่าแหมแล้วนี่
แล้วป้ายังฮื้อร้อยเวรบนไม้ก่อนหรือว่าจะฮื้อสายตรวจตำบลอ่ามาดูแลมาอย่างเวลา อ่ากลางค่ำกลางคืน
คือประชาชนได้สบายนอนรับอยู่ดีกินสุกอย่างกับหมาเถอะอะ ป้ากับบ่ฮู้จะว่านะ อย่ามายิงกันดีแม่นใจนะปีใหม่ปีเหมียนมันก็ตีทำมาหากิน ยิงกันแต่หลุมล้ำหลุมล้ำแต่จุดผู้จุดหยังอี
เดี๋ยวละไว้นี่กันนะครับเดี๋ยวถึงในห้องร้อยเวร
กำนันมันเป็นไผจังยิง
แบบนั้นป้าหู้ก่อน
แล้วก็อัน
คนนี่บ่บ่ใจของเขามันของผมมัน
เตี่ยป้าเจ็บปนอนบ่ได้เพราะเนี่ยป้าหัวหัวนอนป้าอยู่นี่เตี่ยป้าลบไปอยู่ข้างบุนะ
อืม
มันโดน
คือเจ้านี่นะตามความรู้สึกของ
มันจะคุ้มกันเนาะ
นะ
ป้าเหรอ
จะคุ้มกันนะโดนคน
เนี่ยเจ้าก็ตาม
พอละ
ลงจากห้างมาครับคนอยู่นี่ก็
ตาย
คนก็เรียบร้อยนะ
โดนหัวเข้าหัว
เรียบร้อยนะ
ตาย
เนี่ยป้าว่าที่นี่หอ ขี่รถมาแบกพอห้องอีเนี่ย
ครับครับครับ
แล้วมันมันหันรถตำรวจมันก็จะได้บกล้าอีเนี่ยเนาะ
ครับครับผมพูดที่นี่ผมก็จะมาผมผมจะมาดูแล
จะฮือหมาพอห้องอีเนี่ยเนาะเวลามีเทศกาล
ครับครับครับ ถ้าว่ามีโอกาสมีเทศกาลอย่างต่างๆผมก็จะมาดูแลเนาะ
เจ้ามีเทศกาลเนี่ยอย่างเงี้ยอยากจะให้ขี่รถวนว่าเออน่ะ
อ่าอ่าส่งให้ปีเก่าก็ลอยกระทงอะไรอย่างก็อืมอืม
เอออย่างเจเนี่ยเจ้ามันก็สอบยิงกันเนี่ย
อืม ก็ใส่ตัวตำบลก็อย่ามาดูแลเนาะ
ป้าก็ถึง ป้าก็เนี่ย
อย่างให้ร้อยเว้นบนไม้ก่อน
โอ้ก็เนาะถ้ามันบอกมันเป็นหยังก็บ่ต้องมาแต่ป้าอยากจะฮือว่า
อืม แหละ ครับผมครับผม
มีมันยิงกันนะ
ครับครับครับ
โอ้ มันยิงกัน
ถ้าหูที่นี่ผมก็อ่ามีเทศกาลอย่างต่างๆผมก็แวะ
เจ้าเจ้า เจ้า
เวียนมา
ทุกปีอ่ะ
เออเออ
ออกมาพอนี่เนาะ
บ้านกับตำรวจกับบ่ฮู้ว่ามีอย่างเกิดขึ้นมัน
อืม ทำนี่มีเหตุ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ก็อัน
กันพ่อ
ดูแลมันเนาะ
นี้มันจะเป็นที่เนี่ย
มีเทศกาลมีอย่าง
เออ
บ่ฮู้ว่าผู้บ่ฮู้ว่าปืนมันสนาสนังแท้
การมันชอบ
ป้าบ่ติดใจอย่างเนาะแต่ว่ามีเทศกาลอย่างต่างๆคือตำรวจมาเนาะ
ป้าอยากจะฮือสายตรวจมาเยี่ยมเยียนพ่อเนาะ
อ่า ครับผมครับผมได้ได้ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บ
แล้วมันก็จับไผที่ได้อะอู้ถึงว่าถ้าสืบแต่ก็อยากจะฮือกำนันนะเปิ้น
อ่าอ่า ครับ
ฮือเปิ้นได้ฮู้ไว้ไว้ว่าพ้องว่า
อ่าอ่า
เนี่ยมันเป็นเจนี่
ครับผมครับผมครับผม
เนาะ ป้าก็ไปไหนก็จะได้ว่าสุมาเด้อก็เจเนี่ยเจ็บตีนคนน่ะ
ครับ
โอ้
รถนี่มันเร็วครับ
ชอบปืน
โอ้
หันไกลแต่
การขับเว้ยแล้วก็เปิดชดใช้อย่าง
แต่ความเร็วมันเป็น
นี่นะ
สรุปแล้วป้าไว้เลย
เสร็จแล้วมันก็บ่ยอม
อืม
มันยาวติ๊กติ๊กนะเหตุการณ์นั่นนะ
ตก ใส่ราคาบ้านเขตพื้นที่หมู่ห้า
โอ้โหป้าแม่หลาย
เวลานี้
ป้าอยู่โรงพยาบาลเกินปี นะ เกินปีนะ
เดี๋ยวเอาไม้ให้ผมช่วย
ป้าอย่าอันนี้มีเรื่องมีอย่างจะฝากเตือนคนที่คึกคะนองอย่างนี้ครับป้า
เออก็ว่าเนาะว่าอันว่าเทศกาลนะอย่าบอกว่าสงกรานต์ปีใหม่อย่างเนาะแบบว่า ก็ <coughs> อย่าม่วนอย่างนั้นกันมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่ดีมายิงปืนผาหน้าไม้
วิ่งของผมวิ่งปุ๊บเวลาเขากดปุ๊บเนี่ยมันถ้ามันยุด
มันเกิดอันตรายกับเจ้าบ้านบ่อยากให้ทำแบบนี้เจ้าต่อไปนี่นะบ่อยากให้ทำบ
มันจะยุดเต็มไปยุดช่องของตำรวจไปเข้าของตำรวจไปเลยนะ เออมันไปล็อกของตำรวจไปเล่ย
อยากให้ทำกันแบบนี้สนุกสนานกันตามภาษาบ่มีไผว่าเจ้าบ้าน
เราจะมาสัมภาษณ์ มาเห็นไม่ที่
เจ้าแต่เอี้ยเตือนแต่เอี้ยเจ้า
สิ้นปีพศ
บ่ดีแต่ว่าแต่ว่าวันที่หยัง
กำลังกำลังมาหันแล้ววันที่สาม
ที่ที่สามนะ
กำลังมาหันเท่านั้น
มันยิงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
สามเอ็ด
เออ
อืม
เสร็จแล้วป้าก็บ่ได้เอ๊ะได้ยินดังแป๊กเหมือนลูกปืนเนี่ยนะ
ครับ
คือว่าป้านี่ก็เคยหู้หยังว่าปืนเนี่ยหยังมันเสียงยังไงนะ
คือ คือคือลักษณะของของคืนนั่นที่คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
นั่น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 น่ะ
ป้าก็ได้ยินเสียงตัวเดียวครับว่าแป๊ก
ได้ยินกับแป๊กก็มา
แต่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดว่า
ดังแป๊กก็มา เออป้าบ่ได้กวาดบ้านป้าบ่ได้กวาดบ้าน
เออเออเออคือบ่ได้ออกมาทำความสะอาด
พอดีแต่ว่านี่ป้ามากวาดบ้านเอ้ามันเป็นเงี้ยเนี่ยเอ้ามันลูกปืนนะเนี่ยเอ้าเงี้ยเอ้าเป็นงูนี่น่ะ
อืมครับ
เป็นอย่างเนี้ยเออบดีแต่ว่าป้าบ่ชอบมันแบบม่วนงันแบบนี้นะป้าบ่ชอบทุกทีเราก็เห็นแต่ข่าววันก่อนหันข่าวหันข่าวที่ว่ามามาขี่รถมาเที่ยวมาห้องห้องนี่นะ
ครับ
ครับผม
แหวดพอห้องหันหน่อย
ครับผมครับผม
โอ้
ป้าก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ไอ้นี่ก็ได้บอกอย่ามาโห่
โอ้ลูกบ้าน ลูกบ้านนามสกุลการการการทำก็เนาะ
เดี๋ยวเพราะป้าบอกเคยหันกัน
ครับ
แต่ก่อนป้าอยู่เวียงพุ่นน่ะอยู่ตังเออแต่ที่นี่แบบว่าตั้งแต่สารวัตรก้อยบ้านเฮดอ่ะกะแบบว่ากระจัดกระ
ครับ
มันมันเหมือนกับว่า
มาดูแลช่วงเทศกาล